ก็สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ ออกมาข้างนอกนะคะ มาหาอะไรกินนะ ก็แถวตรงนี้อยู่ลาดพร้าว101นะคะ แถวโพแก้วแล้วแหละนะคะใครอยู่แถวนี้ก็ไป โอ้โหแดดร้อนหน่อย ชึบ อ๋อวันนี้นะคะจะมากินอะไรดี ตรงนี้มีโอ้โหตรงฝั่งนี้มีอาหารเอ้ยมีก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเรากิน นี่เลยโอ้โห น่ากินมาก มีเยอะอะข้าวขาหมูข้าวหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ โอเคนี่มีกุ้งทอดคั่วพริก ข้าวแกงเต็มเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะคะ กินตรงนี้แล้วกัน คนเยอะเหมือนกันนะ <laughs> คนเยอะเหมือนกัน ไป ถึงแล้ว เดี๋ยวสั่งอาหารก่อนนะคะทุกคน เอ้วบ๊ายบาย